ครับวันนี้บริษัท Auto Freeform ก็ เรามา wrap รถเปลี่ยน body ให้เป็นสีที่แบบดูทันเทรนด์ แนวเขียวตัดความเป็น bright ให้ดูมีเอกลักษณ์ Everest ตัว THRONE ของเราตัวชุดข้างหน้ามันดูบึกบึนดูเท่ดูดุดัน จากภาพรวมก็คือเรามีตัวสเกิร์ตพักสเกิร์ตแล้วก็มี บริเวณนี้ก็ตัดสีด้วยสีตามตัวรถแล้วก็เราตัดสีเทาไทเทเนียมดูเป็นมิเลเนียม แล้วก็ตัวเด่นอีกตัวหนึ่งคือตัวครอบกระจัง งานดีไซน์ของตัวครอบกระจังเราดีไซน์เพื่อ ไม่ไปเปลี่ยนจุดหมุนจุด อ้างอิงของตัวกล้องข้างหน้าเราใช้ตัวครอบบนกันหน้ากระจังเดิม แล้วก็เขียนคำว่า Everest แล้วมีไฟ Protect Design แล้วเราผลิตเองที่บริษัทนะฮะแล้วก็มีเรืองขอบๆนี้ นี่เป็นจุดเด่นของเราตัวข้างหน้า มาไหลมาถึงตัวด้านข้างก็เรามีคิ้วล้อคิ้วล้อก็ครอบมา เสร็จก็มีเบ้ามือเปิดมือจับ เบ้ามือเปิดมือจับ ก็มาด้านหลัง ด้านหลังเราดีไซน์เนี่ยเป็นสเกิร์ตด้านหลังก็ตัดดำแล้วก็ทาสีไทเทเนียม แนวท่อที่ present ครั้งที่แล้วก็เป็นท่อแนวใหม่ เราดีไซน์เองนะครับ มา ปลายท่อแล้วก็เบ้าต่างๆ คือจุดในการยึดรถต่างๆเนี่ยเราต้องมี detail เพราะพวกนี้เราเพื่อใช้งานก็เรื่อง maintenance ต่างๆ ถ้าสเกิร์ตปิดหมด พอจะใช้งานยางอะไร ต้องถอดสเกิร์ตทิ้งเลยออกก่อนแล้วก็ค่อยเอายางอะไรลง เราไม่ทำครับงานดีไซน์ของบริษัท Auto Freeform เนี่ยแล้วมา คาดเอวคาดเอวไฟเป็นไฟหรี่เป็นแนว Cayenne เขาเรียกแนวแลมโบอะไรพวกนี้เราต้องดีไซน์ขึ้นมาแล้วดีไซน์เองเป็นเม็ด สร้างความเรืององศาของแสง คือความแดงของสีอะสีคาดเอว ไฟที่เราทำกับคาดเอว ของรถ กับสีรถของไฟต่างๆ มัน matching คือในธีมสีเดียวกัน ไม่ใช่ว่า สีพวกนี้เป็นออกส้มเกินหรือว่าสว่างเกินแดงออก สีชบะอะไรเงี้ยไม่ทำเราทำดีไซน์ขึ้นมาเนี่ย เราทำให้แดงเป็นองค์ประกอบของสีเป็นองค์ประกอบเดียวกัน นี่คืองานดีไซน์ก็คือคาดเอว แล้วก็มีเสริมเอวกลางเขียนว่า Everest แล้วมาอีกตัวหนึ่งตัวข้างบน ชุดบนสปอยเลอร์เรามีสปอยเลอร์เป็นดำดำเลยดำเงาเลยขึ้นมา แล้วก็มีตัวนี้ก็คือตัวกันรอยกันรอยเราดีไซน์ของรถมันมีอยู่แล้ว แต่ว่าเราดีไซน์สร้างความตอกย้ำของความว่า Everest แล้วก็เป็นลายรถยนต์ลายล้อรถยนต์ นี่คือดีไซน์ภาพด้านหลังภาพรวมทั้งหมดบริษัท Auto Freeform ขอขอบคุณ TJ ครับที่นี้ด้วยสวัสดีครับ